บางทีคนก็บอกว่า 5 ปีกว่าไม่เห็นทำอะไรเลย นี่ไงที่ผมทำไปแล้วเนี่ย มันเยอะแล้วนะที่ทำไป แต่นี่คือจุดบอดของผม ไม่พูดอ่ะ ไม่แถลงข่าวอ่ะไม่ present ไม่อะไรต่ออะไรเนี่ย คือถ้า หลักสูตรการประชาสัมพันธ์เนี่ยผมสอบตก 1,000,000%ไม่พูดทำแล้วไม่พูด อย่างเงี้ยถ้าผมไม่พูดว่าเขาจะรู้ไหม ว่า Water Bank เนี่ยผมทำไปแล้ว4แห่งบอกว่าเดี๋ยวพอมีผู้ว่าคนใหม่แล้วจะมี Water Bank อะไรนะ ผมบอกว่าต้อง ทำไปแล้วนะไปดูดิน้ำไม่ท่วมวงเวียนบางเขนเมื่อก่อนท่วมนี่แค่นี้เดี๋ยวนี้ฝนตก100 มิลยังไม่ท่วมเลยเนี่ย จุดอ่อนของผมคือไม่ได้พูด ผมเกิดที่จังหวัดสุพรรณบุรีฐานะ ถ้าพูดกันสมัยนี้ก็คือจน ฐานะยากจนพ่อผมเนี่ยเมื่อก่อนเขาเรียกเป็นตำรวจเกณฑ์ พ่อผมก่อนที่จะมาเป็นตำรวจเกณฑ์เหมือนเกณฑ์ทหารเนี่ยพ่อผมเป็นครูแม่ผมก็เป็นลูกครึ่งคนจีนเนี่ยขายก๋วยเตี๋ยวขายขนมก็เรียนจบป.7 ที่วัดนางบวชแล้วก็ไปเรียนมัธยมต้นที่โรงเรียนประจำอำเภอเดิมบางคือตอนที่ผมเรียนอยู่ประมาณสักมศ.1 มศ.2 มศ.3เนี่ยผมจำไม่ได้ประมาณ3ปีเนี่ยก็มีวันหนึ่งเนี่ยเราก็มีคนหนุ่มๆคนไม่รู้จักเลย เขาก็มาเตะบอลด้วยเป็นปลัดอำเภอใหม่ ถามว่าต้องทำยังไงถึงได้เป็นปลัดนะพี่แกบอกว่าพี่เรียนจบมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ต้องทำไงบอกเฮ้ยต้องไปเรียนให้จบรัฐศาสตร์ปีนั้นนะปี 2513 ผมก็เอนทรานก็สอบติดกะจะไปบอกพ่อแม่แล้วก็นั่งรถกลับสุพรรณเนี่ยนั่งเนี่ยผ่านนครปฐม พอบังเอิญผมไปถึงที่นครปฐมเนี่ยเขาจะติดป้ายไปเลย รับสมัครนักเรียนพลตำรวจผมก็ลงรถเลยก็มันมีรายละเอียดบอกเลยว่าเรียนแค่6 เดือนเท่านั้นนะ พอเรียนจบเป็นพลตำรวจจะได้เงินเดือน450 บาทคือบ้านเราจนไงแล้วถ้าเกิดเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยจะขอเงินที่ไหน ก็เข้าโรงเรียนพลตำรวจแล้วก็เรียนฝึก6 เดือนแต่ผมเนี่ยถูกส่งไปฝึกต่อ ที่ค่ายเขามีเกียรติที่จังหวัดสงขลาแล้วก็มาสอบเข้าโรงเรียนร้อยปี14จนกระทั่งจบออกมา แล้วก็เป็นสายตรงเลยคราวนี้ถ้าอยากจะเป็นตำรวจก็ถือว่าเป็นลูกหม้อของตำรวจเลยจบในร้อยแล้วก็จบแล้วก็มาทำงานอยู่กรุงเทพผมเป็นเด็กต่างจังหวัดเด็กบ้านนอกกว่าจะมาใช้ชีวิตมาเรียนหนังสือก็ม.ปลายแล้วจบมศ.3แล้วมาเรียนกรุงเทพจนกระทั่งเรียนจบ ทำงานเนี่ยผมมากรุงเทพเพื่ออะไรเพื่อ ความหวัง แล้วก็มาหาโอกาสบังเอิญความหวังของผมสำเร็จแล้วก็มีโอกาส ได้เรียนจบได้มีงานทำเนี่ย ผมก็เหมือนเป็นคนกรุงเทพไปโดยปริยายไปเลยนะ ชีวิตการทำงานเนี่ยนะตั้งแต่เป็นรองผู้กำกับเลยนะมีคดีเขาก็จะเรียกผมไปทำตลอดแล้วผมก็จะสอนน้องๆตลอด ฝ่ายสืบสวนต่างๆเนี่ยก็จะรู้จักสื่อเนี่ยสื่อก็เป็นคนตั้งให้เองอัศวินปิดจ๊อบเนี่ยคือความพยายามนะความพยายามแล้วผมเนี่ยเป็นคนที่ ถ้าทำอะไรไม่ได้นอนไม่หลับ นอนไม่หลับสิ่งที่ได้ในตัวผมก็คือความภาคภูมิใจแค่นั้นนะสมัยผมเป็นตำรวจเนี่ยผมไม่เคยออกไปแถลงข่าวอะ ขี้เกียจแถลงอะทำงานจบแล้วก็กลับ ไปพักผ่อน หลังจากที่ผมเกษียณแล้วนะครับช่วงนั้นเนี่ยเขามีการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครซึ่งคุณชายสุขุมพันธ์บริพัตรเขาก็เลยทาบทามบอกให้มาช่วยบอกผมไม่เป็นหรอกการเมืองเนี่ยไม่รู้เรื่องหรอกเขาบอกว่า มาช่วยได้เพราะนั้นมี คนที่มีความคิดต่างกันเยอะม็อบมีทุกวันไงพูดง่ายๆเขาให้ผมมาดูม็อบอ่ะ ให้ผมมาดูม็อบผมก็เอา ผมอย่างอื่นผมทำไม่ได้เลยนะผมเป็นตำรวจมาทั้งชีวิตนะกปปส.กับตำรวจทหารกำลังจะปะทะกันที่หน้าพลหนึ่งไปดูได้ย้อนประวัติไปดูเลย วันนั้นเนี่ยถ้าปล่อยให้ก็ปะทะกันเนี่ยนะ ผมว่าเหตุการณ์นองเลือดประเทศไทยจะเป็นอะไรยังไม่รู้เลยตอนนั้นผมว่าต้องมีตายเป็นเบื่อเพราะต่างคนต่างมีอาวุธผมก็เข้าไป ยืนขวางใส่เสื้อขาวแขนยาว ไปยืนขวางก็เลยผมก็พูดกันตรงๆอ่ะ มึงถ้ามึงยิงกูตายแล้วจบก็โอเคมึงยิงกูเลย แต่ถ้าไม่จบเนี่ยบ้านเมืองเนี่ยขอร้องอะวะก็ต้องค่อยๆเจรจาผมคนเดียวนะคนเดียวผมยืนยันแล้วหลังจากที่ พ่อหลวงร.9ท่านสิ้นนะ ตอนนั้นคุณชายสุขุมพันธ์เนี่ย หยุดปฏิบัติหน้าที่ไม่มีผู้ว่านะ มีรองผู้ว่า4คนที่ช่วยกันทำงานที่เขาเลือกผมมาผมไม่ใช่คนนอกเขาไม่ใช่หยิบขึ้นมาจาก ตรงไหนตรงไหนหยิบตามใจชอบเขาจะดู4คน4คนที่เป็นรองผู้ว่ามีประสบการณ์เขาก็ดูแล้วว่าผมเนี่ยน่า จะประสานได้หมด ผมก็ยศสูงสุดแล้วพลเอก ก็ประสานได้หมดเขาก็เลยเลือกผมมาเนี่ยคือที่มาไม่ใช่ว่าผมมีเส้นมีอะไรไม่มี ตอนผมมาเป็นผู้ว่าใหม่ๆเนี่ยผมก็จะเริ่มพัฒนาคูคลองก่อนคลองหลอดเนี่ยเมื่อก่อนมีร้านค้าขายเต็มหมดนะ ปลูกบ้านอยู่บนคลองเลยเขาบอกมันทำไม่ได้หรอกครับมันเป็นตำนานไปแล้วบอกให้คุณพูดอย่างนี้เนี่ยผมปวดหัวมากเลยนะ คือผมเป็นคนที่ว่าผมไม่ยอมแพ้ปัญหาหรอกมันต้องมีทางหนึ่งทางใดที่จะคุยได้ผมก็ใช้เวลาประมาณ7 เดือนทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนจนกระทั่งสำเร็จแล้วก็มาทำคลององอ่างจนกระทั่งได้รับรางวัลไม่ใช่สวยงามอย่างเดียวที่ผมทำ เราสร้างรายได้ ให้กับชุมชนตรงนั้นแล้วก็สะพานด้วน โมโนเรลตั้งแต่สมัยป๋าเปรม ผมก็ทำเป็นสวนลอยฟ้าเจ้าพระยาเมื่อก่อนมันด้วนอยู่ ทำมา 30 ปีแล้วอ่ะปียังไม่ถึง30อ่ะ คือสิ่งที่ผมพูดเนี่ย เพราะผมทำด้วยมือตัวเองทั้งนั้นสายสื่อสารที่เอาลงดินเนี่ยนะครับ ทางในกรุงเทพมันมีอยู่ 2,400 กว่ากิโลเฉพาะถนนสายหลักกับสายรองเท่านั้นนะยังไม่คิดตามตอกซอกซอยนะ 2,400 กิโลแต่ขณะนี้เนี่ยเราได้ร่วมมือการไฟฟ้านครหลวง ถ้าคิดเป็นทางตรง 250 กิโล นิสัยส่วนตัวผมเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ปัญหา ที่เขาเรียกว่าฉายาอัศวินปิดจ๊อบนี่ก็คือถ้าทำไม่เสร็จผมไม่กลับผมก็ภาคภูมิใจนะนี่ไงมันเป็นภาวะที่เขาตั้งฉายาให้ผมเนี่ยมันเป็นภาวะที่ ผมมันยอมไม่ได้ไง เอ๊ะเราปิดจ๊อบไม่เสร็จเลยเนี่ยแล้วทำไมทิ้งไปเหรอทำไมทิ้งกลางทางอะไรอย่างเงี้ยผมมีความเชื่ออยู่อย่างหลักตรรกะของผมนะ มันไม่มีอะไรเกินความสามารถของมนุษย์ผมคิดว่าอย่างนี้ไม่มีความ อะไรก็ไม่เกินความสามารถของมนุษย์ถ้าเราตั้งใจจริงที่จะทำ มันต้องได้ มันไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้ยกเว้นแต่อย่างเดียวคือไม่ได้ทำให้สลับกัน ทำไม่ได้ แต่ถ้าเรากลับกันมาเนี่ยมันไม่ได้ทำ